มาเต็มเลย
โอเคเข้ามาแล้วขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพและเสียงสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวบีขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพและเสียงสักครู่หนึ่งนะคะลูกเพจ
ตั้งเลย ตั้งเลยมีมองเขาหลังมอง
สุดๆ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อนนะคะ
อ่ะพอใหญ่พอไหมวะ พี่ป้องเบอร์19อยู่ไหน มา ต่อไปจะไม่เปลี่ยนเบอร์แล้วนะ เดี๋ยวทำแค่คอลเลค
ตอนนี้นะคะ จากเมื่อช่วง เย็นนะคะที่เราพา น้องแมวเนี่ยออกมาจากบ้านย่านงามวงวานนะคะจำนวน160ตัวเนี่ยตอนนี้นะคะน้องก็ได้เดินทางมาถึงที่ โรงพยาบาลสัตว์แล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นสถานที่พักฟื้นที่แรกของน้องๆนะคะลูกเพจ คือน้องๆเนี่ยจะถูก คัดกรองโรคแล้วก็ถ้าตัวไหนป่วยเนี่ยจะต้องพักฟื้นแล้วก็รักษาที่นี่ก่อนนะคะก่อนที่จะ นำส่งต่อไปที่มูลนิธินะคะให้ทางมูลนิธิเลี้ยงนะคะ นี่นะคะ นี่เป็น บางส่วนนะคะนี่จำน้องอ้วนตัวนี้ได้ไหมคะ เนี่ยค่ะแล้วก็มีตัวเล็กอันนี้ด้วยนะคะ นะคะ ตรงนี้นี่ คุณหมอทำอะไรกับมันคะ ฉีดวัคซีนหรือเปล่าคะ
อ้าวเปล่าครับเจาะเลือดครับเจาะเลือดตรวจลิวคีเมียกับเอดส์แมวครับ
อ๋อตอน นี้นะคะคุณหมอก็จะทำการเจาะเลือดเนี่ยไปตรวจลูคีเมียกับเอดส์นะคะเป็นการคัดกรองโรคเบื้องต้นนะคะลูกเพจ ก็คือบางส่วนเนี่ยก็หลังจากตรวจคัดกรองเสร็จแล้วเขาก็จะย้ายไปอยู่ด้านนอกนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างดุนะคะก็เลยจะต้องใช้วิธีแบบเอา ผ้าเนี่ย
จับขาหลังได้ปะ
คลุมไว้นะคะเพราะว่าน้องค่อนข้างดุนะคะลูกเพจ นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีการ นับจำนวนจากตัวเลขนะคะ ตัวเลขน้องนะคะ แล้วก็เจาะเลือดแล้วก็ตรวจโรคนะคะ ต่างๆ
สุดมาก ตัวนี้
ตอนนี้เนี่ย เราอยู่ที่ศูนย์พักคอยกับ จริงๆไม่ใช่ศูนย์พักคอยหรอกเป็นแบบสถานที่ที่โรงพยาบาล สัตว์เนี่ยเขาจัดไว้เพื่อพักคอย เป็นที่พักให้กับ น้องแมวจาก บ้านจากเจ้าของคนนี้ค่ะจากบ้านสองหลังเนี่ยจำนวน160ตัวเนี่ย
เอาให้พร้อมนะ ให้พร้อมนะ
ไม่ได้เพาะขายนะคะลูกเพจเจ้าของเขาเลี้ยงนะคะแล้วก็ป่วยเนาะก็เลยต้องจำเป็น ต้องเอามาแบบ ต้องเอามาให้มูลนิธิเลี้ยงนะคะเพราะว่าน้อง เจ้าของเขาป่วยแล้วก็ไม่สามารถดูแลต่อได้นะคะ
ตัวนี้ดุจริง
น้องตัวนี้ค่อนข้างดุนะคะ
ตัวนี้ดุจริง
เสียงเบาเหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะพูดให้ดังขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้อยู่ในห้องแคบๆก็ไม่อยากจะรบกวนพี่เขามากนะคะ ตอนนี้เรา อยู่กับพี่เอ๋นะคะเป็นประธาน
ไปเอา
โรงพยาบาลสัตว์ 3D เพชรนะคะ
ที่เหลือออกมา แล้วตัวนั้นเป็นไร
นี่นะคะ
ตัวนั้นทำไมอ่ะ
นี่นะคะ
เหมือน
นี่คือน้องแมวที่มาจากบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะลูกเพจ
อ๋อ โอ๊ต
ที่เราย้ายมาตรงบ้านตรงงามวงวานนะคะ160ตัว
ลองซาวเนาะ
นี่ค่ะเป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็โดนย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้ว
มาเอาเข้าไปอีกดิ ทีเดียวเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมาอีกล็อตนึง
นะคะก็จะ ย้ายเข้าเอาเข้ามาเจาะเลือดเป็นล็อตแล้วก็เอาออกไปด้านนอกนะคะลูกเพจ นี่ค่ะ ที่เห็นเสื้อสีดำนี่คือพี่เอ๋เป็น
เขาบอกว่าบางพัน
ประธานโรงพยาบาลสัตว์นะคะ
มาอะไรบอกเป็นกรงรวม
ลูกเพจก็มาร่วม ทำงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นน้องแมวก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะคะ
ลงทะเบียนใหม่แล้วล่ะ เราจะทำแบบลงทะเบียนใหม่แล้วทะเบียนเราทะเบียนเขา
นะคะ นี่คือเป็นน้องแมวทั้งนั้นเลยนะคะที่อยู่ภายใน นะคะ
ใช่ไหมเอาเลขเขาดีกว่าไหม
ตัวเลขนี่คือนับตามจำนวนแมวนะคะที่เราเอามาเนี่ยตอนนี้ก็ เนี่ยค่ะ39เนาะ ที่เราเห็น คือข้างในเนี้ยก็จะเอามาแค่ ตรวจคัดกรองโรคก่อนนะคะตรวจเลือดต่างๆนะคะ หาเอดส์หาลูคีเมียนะคะจะได้รู้ว่า น้องเนี่ยถ้าป่วยจะได้แยกออกจากเพื่อนนะคะ
ตกตัวนะ
แล้วก็ตรงเนี้ย บ้าน คือวันนี้มีแมวที่เราต้องช่วยจำนวนทั้งหมดเนี่ย160ตัวนะคะโดยประมาณแต่ว่า ทีนี้เนี่ยบ้านหลังแรกที่เราช่วยมาเนี่ยแค่70ตัวเนาะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแถวประชาชื่นนะคะซึ่งเจ้าของเนี่ยคือคนคนเดียวกันนะคะลูกเพจ นี่ค่ะนี่เป็น พี่หมอแล้วก็ พยาบาลจากโรงพยาบาลสัตว์ทรีดีเพชรนะคะ
อ่ะมา
นี่ค่ะ
พร้อม
ก็จะช่วยกันทำงานทยอยเอาน้องขึ้นไปตรวจเลือดขออภัยค่ะตรวจเลือดนะคะ
โอ๊ต
ปากก็แดง
คือน้องเนี่ยเราก็ต้องแยกแล้วเราไม่รู้ว่าตัวไหนป่วยไงบ้างเนี่ยต้องแยกกรงกันก่อนเบื้องต้นนะคะ
ทำไมตัวนี้เป็นเปียกขนเปียกหมดเลยอ่ะ
เพื่อคัดกรอง
ฮะ ท้องเหรอ
น่าจะ มีแมวท้องหลายตัวอยู่นะคะ ตอนนี้ เบื้องต้นเนี่ย ทางเพจเนี่ยไม่ได้หาบ้านให้แมวนะคะลูกเพจเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ย แมวเนี่ยจะถูกทางมูลนิธิ
คือเขาทำแบบผสมพันธุ์หรือว่าท้องหลายตัวแน่เลย
อนุรักษ์ช้างไทย ที่เชียงใหม่เนี่ยของ คุณแม่เล็กแสงเดือนดูแลอยู่เนี่ยค่ะ รับไปเลี้ยงนะคะโดยเขาอ่ะจะเอาไปเลี้ยงไว้ที่ Cat Kingdom เชียงใหม่ค่ะ เป็นฟาร์มเปิดแบบเปิดกว้างเลยนะคะลูกเพจแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ย ทางมูลนิธิเนี่ยก็ติดต่อให้ทางโรงพยาบาลสัตว์ช่วยในเรื่องของการคัดกรองโรคเบื้องต้นก่อนนะคะก่อนที่จะ ส่งน้องเดินทางไปเชียงใหม่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้ พี่เอ๋เนี่ยเป็นประธาน โรงพยาบาลสัตว์ทรีดีเพชรนะคะ พี่เอ๋เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตอนที่แม่เล็กเขาติดต่อมาเนี่ยเขาติดต่อมาว่ายังไงคะ
ครับก็ต้องบอกว่าพอดีว่า ทางพี่เหมียวนะฮะได้ติดต่อเข้ามานะครับ ว่าเราได้มีเคสน้องแมวนะครับประมาณ100 กว่าชีวิต นะครับต้องการการช่วยเหลือนะฮะเนื่องจากเจ้าของเนี่ยมีปัญหา นะครับทางเราก็ต้องยอมรับว่านะตอนนี้มันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเราก็ฉุกละหุกพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลก็ทำได้ก็คือทำเป็นโรงพยาบาลสนามขึ้นมาชั่วคราว นะครับแล้วเพื่อดูแลน้องแมวเหล่านี้เบื้องต้นเพื่อคัดกรองโรคก่อนเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอดส์แมวหรือว่าไวรัสต่างๆนะครับให้ปลอดภัยที่สุดก่อนที่เราจะส่งขึ้นไปที่เชียงใหม่นะครับ
แล้วเราตอนนี้เรามีแมวป่วยหนักๆจาก เจ้าของคนเดียวกันเนี่ยกี่ตัวแล้วคะ
ณตอนนี้ที่ตรวจเบื้องต้นนะครับเอดส์แมวไม่เจอนะครับแต่ว่าเราก็ได้ นำไปตรวจในเรื่องของไวรัสต่อนะครับได้ไปตรวจในไวรัสต่ออันนี้หมายถึงว่า17ตัวแรกนะครับที่เราตรวจไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็กำลังทยอยตรวจล็อตต่อมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็น้องแมวกำลังทยอยเดินทางมาที่โรงพยาบาลต่อนะครับ
โอเคค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
มีน้องแมวเหมือนจะท้องหลายตัว
ใช่
หมอเหมือนจะท้องหลายตัวว่ะ
มีน้องแมวท้องหลายตัวค่ะตอนขึ้นไปดู มองจากตาเปล่าเนี่ยประมาณ 5-6 ตัวแล้วที่บีเห็นนะคะ งานนี้เนี่ย
เดี๋ยวถ้าท้องเดี๋ยวต้องอัลตราซาวด์เช็คอีกทีหนึ่ง ถ้าหมอโอ๊ตถ้าเดี๋ยวยังไงอัลตราซาวด์เช็คอีกทีตัวที่สงสัย เอาให้ชัวร์เลยถ้าเกิดมันท้องก็ต้องแจ้งต้องระบุแล้วว่าจะได้ดูแลเขาแยกประเภทเอา
นะคะเดี๋ยวเรา เอาไปดูด้านนอกกันนะคะลูกเพจคือข้างในเนี่ยมันเป็นห้องที่เขา ตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ตรวจคัดกรองแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาน้องแมวเนี่ยไปพักฟื้นด้านนอกนะคะ ขอบคุณค่ะ เราพาไปดูข้างนอกกันคือสภาพการเป็นอยู่บ้านหลังแรกเนี่ย ที่เราขนน้องแมวมาเนี่ยมันก็ ค่อนข้างคับแคบแล้วก็แออัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้เนี่ยศูนย์พักคอยก็คือน้องจะได้อยู่ที่นี่แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะลูกเพจก่อนที่จะย้ายไปที่มูลนิธิ อนุรักษ์ช้างที่เชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มาจากบ้านหลังแรก ที่เราขึ้น Live ไปก่อนหน้านี้นะคะ บ้านหลังแรกเนี่ย70ตัวนะคะลูกเพจ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแมวที่เราต้องเข้าไปช่วยในทั้งหมด160ตัวนะคะ นี่ก็มาจากบ้านหลังแรกก็ยังไม่หมดนะคะ อ๋อน้องน่าจะค่อนข้างร้อนเนาะแล้วพี่ๆก็เดี๋ยวเขาก็เปิดพัดลมให้นะคะ น้องอยู่ในกรงก็ร้องตลอดเลย นี่นะคะตัวที่ ได้รับการ ตรวจเลือดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะใส่ปลอกคอแล้วเขียน number ไว้นะคะ number นี่คือจำนวนที่นับนะคะนี่คือตัวที่16ค่ะนี่คือตัวที่15ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ก็ จะเห็นว่ามีทั้งแมวไทยแล้วก็แมว เปอร์เซียขนยาวแมวพันธุ์เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ปนๆกันไปเนาะ เราพาดู ที่พักคอยก่อนนี่ มาเพิ่มหรือเปล่าอ๋อไม่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเนี่ยถูกช่วยมาจากบ้าน หลังหนึ่งนะคะที่ แถวย่าน งามวงวานค่ะ ก็คือเจ้าของเนี่ยเลี้ยงน้องในบ้านนะคะบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นบ้าน2ชั้น เนาะชั้นล่างเนี่ยก็จะมีกรงแมวค่ะวางเรียงกันแบบเยอะๆเลย เพื่อที่จะเลี้ยงน้องแมวนะคะแล้วก็ชั้นบนเนี่ยมีห้องทั้งหมด4ห้อง3ห้องเนี่ยก็คือให้น้องแมวอยู่เป็นน้องแมวส่วนมากจะเป็นแมวพันธุ์แมวเปอร์เซียเนาะขนยาวแล้วก็เปิดแอร์ให้ด้วยแต่ว่า ด้วยความที่แมว70ตัวในบ้านหลังหนึ่งนะคะมันก็ค่อนข้างแออัดเนาะ เจ้าของเขาเนี่ย ก็จ้างคนมาเลี้ยงนะคะตอนแรกก็คือจ้างพี่เลี้ยง ชื่อพี่จอยแต่ทีเนี้ย พี่จอยเนี่ย เขาก็บอกว่า เขาก็มารู้ว่าเจ้าของแมวเนี่ยป่วยพอเจ้าของแมวเขาตัวเขาป่วยเนี่ยเขาก็ ไม่สามารถที่จะจ้างต่อได้นะคะ แล้วเขาก็ ไม่ได้ไล่พี่จอยออกหรอกแต่ว่าไม่ได้จ่ายเงินเดือนมาสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งตัวพี่จอยเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างที่จะรักแมวเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็จ้างให้เลี้ยงมาตั้งนานก็รักพี่จอยเดี๋ยวก็ยังดูแลให้ต่อจน ทางเจ้าของเนี่ยติดต่อให้ มูลนิธินะคะมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเนี่ยรับดูแลต่อ พี่จอยก็เลยเบาใจแล้วก็ อยู่วันนี้ก็อยู่ช่วยเราเนี่ยขนน้องแมวเนี่ยขึ้นรถมา จนถึงโรงพยาบาลสัตว์นะคะเพื่อมาคัดกรองโรค ก่อนที่จะส่งต่อไปให้มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพราะว่าพี่ๆมูลนิธิเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าน้องเนี่ยจะได้ไปอยู่ที่อาณาจักรขออภัยค่ะจะได้ไปอยู่ที่ Cat Kingdom นะคะจะได้ไปอยู่ในพื้นที่โล่งกว้างแล้วก็จะไม่ได้อยู่ในบ้านแคบๆแล้วค่ะลูกเพจ คือเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้หาบ้านให้แมวนะคะ นี่นะคะก็จะเห็น นี่ก็คือทุกตัวเนี่ย ถูก ตรวจเลือดเรียบร้อยแล้วเนาะพอตรวจเลือดเนี่ยเขาก็จะ ติดใส่ปลอกคอให้แล้วก็เขียน number เนี่ยไว้ ข้างหลังชื่อนะคะ ตัวสีขาวกี่ขวบแล้วอันนี้ ไม่ทราบได้เลยค่ะ ตัวขนยาวนี่โดนโกนขนน่าจะเพราะว่าขนเขาพันกันนะคะลูกเพจ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยหลังจากที่เรามาดูที่พักคอยน้องแล้วเนี่ย อีก สักพักหนึ่งเราจะ มูฟไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะที่ประชาชื่น เพราะว่าวันนี้เนี่ยภารกิจเราคือ น้องแมว160ตัวนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยช่วยมาได้70ตัวแล้วเบื้องต้นนะคะนี่ค่ะน้องจะถูก ขนมา อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะเอาลงจากรถอันนี้คือมาจากบ้านหลังเดียวกันนะคะบ้านหลังแรก เอารถไปไหน นะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยน้องแมวเนี่ยจะถูก นำไปให้ส่งมอบให้มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะคะลูกเพจถ้าอยากได้เนี่ยต้องติดต่อทางมูลนิธินะคะ แต่อันนี้ก็ ไม่ทราบว่า มูลนิธิเขาจะ รับหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นห้อง ตรวจโรคนะคะมาอีกเซตหนึ่งละ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเรา ไปดูนู้นเขาขนลงมาจากรถ อีกเซตหนึ่งละเดี๋ยวเขาก็จะขนเข้ามาห้องนี้แหละค่ะลูกเพจ อันนี้เป็นแค่ศูนย์พักคอยชั่วคราวนะคะ เดี๋ยว รอขนน้องมา น้องเนี่ยมาจากบ้านเดียวกันนะคะก็คือหลังที่งามวงวานที่ก่อนหน้านี้เราไป Live มาแล้วรอบหนึ่งนะ มาจากที่เดียวกันนะคะ ก็มารวมกันคือแค่บ้านเนี้ยหลังเดียวก็70ตัวแล้วแต่ภารกิจเรายังไม่จบนะคะ มีอีกหลังหนึ่งก็น่าจะ ประมาณ90ตัวเนาะ นี่ภารกิจเรา160ตัวค่ะ น้องแมวนี่นะคะจะถูก ส่งมอบต่อให้กับมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะลูกเพจ ถ้าสนใจต้องติดต่อทางมูลนิธิโดยตรงนะคะแต่ว่าทางอีจันก็ไม่ทราบว่าทางมูลนิธิเขา จะให้เลี้ยงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการคัดกรองโรคเบื้องต้นนะคะแต่ว่าส่วนเรื่อง อื่นๆเนี่ยทำหมันหรืออะไรเนี่ยทางมูลนิธิเขาจะรับมอบไปจัดการต่อเองนะคะเพราะว่าที่มูลนิธิเนี่ยเขามีพื้นที่กว้างนะคะให้น้องแมววิ่งเล่นมีพื้นที่ให้อยู่แล้วก็มีหมอประจำอยู่ที่มูลนิธิ24ชั่วโมงนะคะ น้องแมวก็จะได้ ใช้ชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องจะได้อยู่แค่ในกรงแคบๆห้องแคบๆนะคะ
พี่หนูชอบแมวส้มมาก
นี่นะคะ คือน้องแมวเนี่ยเขาไม่เคยออกจากบ้านเลยนะคะ ตัวนี้น่าจะปากเปื่อยหรือเปล่า
อันนั้นน้องช็อกหรือเปล่า
พี่ต้องรีบยกออกมาแล้วค่ะถ้าอย่างนั้น สักครู่นะคะ ใช่ค่ะน้องจะได้ไปอยู่ในที่ ทุ่งโล่งกว้างนะคะ ที่Cat Kingdom นะคะลูกเพจ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอากาศก็ ค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็เนี่ยที่นี่มีแมวท้องหลายตัวนะคะลูกเพจ มีแมวท้องเยอะอยู่เยอะเลยนะคะก็โชคดีที่ ถูกช่วยมาก่อนเนาะเพราะว่าถ้า น้องมาคลอดที่ โรงพยาบาลหรือว่าไปคลอดที่มูลนิธิเนี่ยก็คุณภาพชีวิตน่าจะดีกว่าอยู่ในบ้านหลังเก่าของเขานะคะ นี่นะคะ พี่แล้วถ้าตรวจเจอโรคทำไงอะคะ แล้วรักษาที่นี่เลยใช่ไหม อ๋อ
ตัวไหนป่วยก็จะขึ้นไปอยู่สักแบบ
ถ้าตัวไหนป่วยอะทางโรงพยาบาลก็จะ รับรักษาเลยนะคะลูกเพจโอ้ยตัวนี้ยังน้อยอยู่เลยตัวสีดำสองตัวเนี่ย นี่เลยเพศเมียนะคะส่วนมาก
ต่อ 5 คืน
เนี่ยนะคะ เดี๋ยวทางนู้นกำลังจะลงจากรถแล้ว เดี๋ยวมูไปดูน้องๆลงจากรถฝั่งนู้นนะคะ คือบ้านหลังนี้เขามีหมาด้วยนะแต่เราน่าจะไม่ได้มูฟมานะคะ น่าจะเอามาแค่น้องแมว น้องก็เริ่มร้อนแล้ว ทยอยยกลงมาเลยก็ได้นะคะพี่เอ๋ คือน้องเนี่ยไม่เคยออกจากบ้านเลยนะคะลูกเพจ เห็นอ่ะเดี๋ยว ใช่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกจากบ้านนะ แต่ให้พี่เขา ทยอย ยกลงมานะคะเดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ด้านในก่อนจะได้ไม่เกะกะเขาเนาะ นี่นะคะ มาแล้วมาแล้วนี่น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายของ70ตัวแรกแล้วค่ะ นะคะ พี่เขาก็ยกมาพักไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา จบภารกิจที่นี่เนี่ยเราจะไป บ้านอีกหลังหนึ่งที่ประชาชื่นนะคะลูกเพจที่นั่นมีแมวอีก90กว่าตัวนะคะที่ยังไม่ได้ถูกช่วยออกมานะคะ นี่นะคะ นะคะ แมวก็ค่อนข้างเยอะนะคะ น้องจะได้ไปอยู่ใน พื้นที่เปิดโล่งกว้างนะคะ ดีกว่าทั้งชีวิตเนี่ยน้องจะอยู่แค่ในกรงมาตลอดเลยนะคะลูกเพจ ตอนนี้ก็จะได้ move แล้ว นะคะ แล้วก็มี แมวท้องหลายตัวนะคะล็อตนี้เนี่ย มีแมวท้องเนี่ยหลายตัวอยู่ เพราะว่าเราแอบเห็น ก่อนหน้านี้ว่า มีแมวพุงใหญ่หลายตัวนะคะ น่าจะท้อง คือเจ้าของเขาเนี่ยป่วยก็เลยไม่ได้เลี้ยงต่อนะคะลูกเพจ นี่นะคะ
เพราะว่าพาโวไวรัสหรือโรคแมวเนี่ย ถ้าในแมวเนี่ยจะมีอันตรายมากแล้วก็ติดง่าย แมวที่มาจาก location ที่ 1 เมื่อวานนี้มาที่ 3D เนี่ยทั้งหมด 21 ตัว เป็นพาโวไวรัสเนี่ย 12 ตัว ก็ประมาณเกือบ 60%
นี่นะคะ
นะคะ เป็นพาโวไวรัส
เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะ
นั้นวันนี้ เราก็เลย
สงสัยท้องด้วยนะ
ระวังมากโดยตัดสินใจให้ทีมอาสา คุณตั้มป้าแดงเนี่ย arrange อาสาให้เอาแมวจากบ้านหลังที่ 2 ก่อนนะคะ บ้านหลังที่ 1 เนี่ยคือทาวน์เฮาส์หลังที่ 2 เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยว นี่คือแมวที่มาจาก location ที่ 2 จากเมื่อวานนี้ล็อตนี้กี่ตัวนะน้องดา
28
So we have 28 cats here from the second location. So far the cat that come from the second location yesterday has tested
ค่ะ รอบนี้ก็มา 28 ตัวนะคะลูกเพจ
no HIV,
นี่บ้านนี้ 70 ตัว
influenza, no
เนาะ ค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าอีกหลังหนึ่งอะ90 ตัวลูกเพจเราต้องเยอะกว่านี้แน่นอน
We are testing everybody again. The cat
นะคะ
that has parvovirus will be admitted to 3D hospital inside.
นี่นะ คะ
The cat
ตอนนี้น้องๆก็จะได้พักที่โรงพยาบาลอยู่ พักหนึ่งนะคะ ตรวจคัดกรองโรคก่อนถ้าไม่พบเนี่ย น้องก็จะถูกส่งต่อ ไปให้กับ คุณแม่เล็กแสงเดือนนะคะ ที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเชียงใหม่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าน้องป่วยหรือว่า ติดเชื้อหรือมีอาการป่วยใดๆเนี่ย ทางโรงพยาบาลสัตว์เขาก็จะดูแลให้เราก่อนเบื้องต้นนะคะ
อ๋อ มันดูดได้บอกว่าใช่ใช่ตัวสีดำเนี่ยนะคะ ได้
นะคะ
We're gonna rest
ได้
for them to rest outside first.
อ๋อได้ไวรัส เพราะว่าเขาตบคนอื่น Is very infectious นะคะ
อืม ปกติแมวมันจะถูกแยกอยู่ตัวเดียวเนี่ยพอมาอยู่รวมกันก็จะมีทะเลาะกันบ้าง
ตัวเนี้ยเขาแจ้งว่าน้องตบคนอื่นแล้วเขาใส่ยาซึมอะค่ะ
เล็กน้อยนะคะลูกเพจ
ตัวที่นอนอยู่สีดำ
เพิ่งจากไป
ใส่ยาซึม
ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่
เรียกคุณหมอก็ได้ค่ะ
น่าจะเครียดเนาะ
ตองไปดูอาหารข้างนอกดีกว่าไหมลูก
ได้ค่ะ
เดี๋ยวทยอยแล้วตองไปดูหน้าที่อาหาร
ก็ เบื้องต้นเนี่ยระหว่างอยู่ศูนย์พักคอยเนี่ย ทาง
เมื่อวานนี้
โรงพยาบาลก็จะดูแลให้ก่อนนะคะ
หลังแรกเราเอา
จะดูแลเรื่องอะไรบ้างคะพี่เอ๋พี่ ตอนนี้จะดูแลเรื่องอะไรให้น้องแมวบ้างคะ
คือตอนนี้เราตรวจโรคเบื้องต้นก่อนนะครับตรวจโรคเบื้องต้นเพื่อให้ดูในเรื่องเราก็จะเน้นว่าตัวไหนที่มีโรคตัวไหนที่ พร้อมที่จะเดินทาง นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็คือตรวจเอดส์ตรวจไวรัสทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีสงสัยว่ามีแมวท้องเข้ามาด้วยยังไงเราก็จะอัลตราซาวด์อีกทีหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะขึ้นไปเนี่ยฮะ แมวทุกตัวจะมีประวัติหมดเลยนะครับว่าพร้อมที่จะเดินทางขึ้นไปสู่ที่ ศูนย์ช้างเชียงใหม่ได้นะครับ
โอเคเราจะดูแลเขาเรื่องอาหารเรื่องอะไรแล้วก็ทางโรงพยาบาลดูแล
เรื่องอาหารทุกอย่างนะครับตอนนี้
เห็นเมื่อกี้ให้ยามเฝ้าแมวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ก็จริงๆแล้วพอเราอยู่ข้างนอกนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของหนึ่งเรื่องของขโมยแล้วก็ ในเรื่องของน้องหมาต่างๆนะครับมันก็อาจจะเป็น สิ่งที่ต้องระวังเอาไว้นะครับ
ENP is full. We have about 2,000 cats already.
ขอบคุณมากนะคะ โอเคลูกเพจเดี๋ยว เรา ลง Live ไปไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวบีจะตามไปที่จะเดินทางไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า บ้านหลังนั้นนะสภาพจะเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยพี่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาว่าบ้านหลังนั้นนะสภาพแย่กว่าหลังก่อนมากนะคะ มีแมวถึง90ตัวบ้านหลังนั้น นะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็ขออนุญาตลง Live ไปก่อนนะคะตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ